ธรรมสวัสดีญาติธรรมที่รักทุกท่าน หากวันนี้ใครมีหนี้สินเยอะแยะมากมาย เงินไม่มีติดกระเป๋าเก็บไม่ได้สักทีนะคะ วันนี้คุณโชคดีนะคะ หลวงพ่อเสือดำได้มีคาถาพิเศษท่องหรือฟังทุกวัน อธิษฐานจิตจะฟังคลิปนี้สวดบทนี้ทุกวันภายใน 21 วันขึ้นไป หรือว่า 1 เดือนขึ้นไปนะ เงินทองไหลมาแน่นอนนะคะ คลิปนี้ปังแน่นอนนะคะ ให้ทุกคนไปทำดู ถ้าเกิดยังไม่สำเร็จแสดงว่าบุญยังไม่ถึง ให้คุณอธิษฐานจิตต่อไปเป็น 2 เดือนเลยนะคะ รับรองเห็นผลแน่นอน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ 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 อิทะคะมะ อิทิเจตโส
คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส
คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส
คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส
คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ อิทะคะมะ อิทิเจตโส คันหาหิ ทามสา สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง พุทโธภควาติ